ฉันจะหนีพวกแกไปไม่ต้องมาตามฉันจะไม่ทำงานให้พวกแกแล้ว
นี่
ห้ามไลน์มานะฉันจะปิดไลน์จะ leave ออกจากกลุ่ม ขอ leave ออกกันนะ
แน่ใจเหรอพี่ แน่ใจเหรอพี่ทวนรออัปเดตพี่อยู่นะ
ไม่ได้
รหัสคอม
ฉันจะ leave ออกทุกระบบไม่ต้องตามงานฉัน
รหัสคอม รหัสคอมอะไรครับ
เออเดี๋ยวส่งรหัสคอมให้พี่ไป พี่ไปฝากรหัสคอมด้วยนะเข้าได้
ผู้ร่วมชะตากรรม
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะ ก็จะไปถึงกาฐมาณฑุ ใช้เวลาสามชั่วโมง แต่เวลาที่กาฐมาณฑุจะประมาณบ่ายสองโมงนะทุกคน ก็ช้ากว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง แกงเขียวหวานไก่ไข่เค็มนะทุกคน ก็มันเป็นไฟเที่ยงอะเนาะ เราก็เลยสั่งจองข้าวแล้วก็ ชาไทย บุกนะ เนี้ยแบบหอม ตลบอบอวนไปด้วยแกงเขียวหวาน
มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติตรีภูวันในเวลา สิบสี่นาฬิกาตรง สภาพอากาศที่สนามบินทัศนวิสัยมากกว่า สิบ กิโลเมตรครับมีเมฆเป็นบางส่วนและอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เราหวังยิ่งว่าโดยสารทุกท่านจะได้รับความสุขสบายจากการบริการของเราครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการของสายการบินไทยเอเชียครับ
หลังจากจ่ายเงินมานะ เขาก็จะให้อันนี้มานะทุกคน จ่ายไป สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็เดี๋ยว เข้าไปตมตรงนี้ เก็บของก่อน ตมถามนะว่ามาคนเดียวเหรอ เราก็ตอบว่าใช่ เรามาคนเดียว เขาก็ทำท่าตกใจ แล้วเราก็บอกว่าเรามี porter แล้วก็ไกด์แล้วนะ เราดิวไว้แล้ว เขาก็ถามว่าจะไปกี่วัน เราบอกว่าไปสี่วัน เขาก็โอเคสี่วันกำลังดีเลยนะสำหรับ Mardi Himal ขอให้มีความสุขนะ มาเนปาลครั้งแรกใช่ไหม ชวนคุยหนักมาก <laughs> เอาว่ามาครั้งแรกค่ะ ไปทางไหนต่อ เป็นทหารมาตรวจเลยอะชุดลายพรางเวอร์ เดี๋ยวเราเดินไป domestic กัน ทุกคน ออกมานึกว่าอยู่ประเทศไทยร้อนมาก ตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบ องศานะ โคตรร้อนเลย อันนี้ international ฝั่งไหนวะ อันนี้อินเตอร์นะ ขากลับต้องมาตรงนี้ แต่เราน่าจะไปฝั่งโน้น ถ้าใครอยากจะซื้อตั๋ว ก็มีตั๋วให้ขายนะ แต่เราซื้อมาแล้วผ่าน Agoda จูอยู่ที่ สนามบินกาฐมาณฑุนะ แต่เป็น domestic นะ ก็ อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินจริงๆหิวข้าวมากเลย โอ้โห หรือ หรือว่าเขามีโรงอาหารเหรอ ไม่เคยมาไม่ได้ศึกษาข้อมูลด้วยอ่ะ สำหรับ flight บินนี้นะ เราจะบินจากกาฐมาณฑุไปที่โปคารานะทุกคนใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะ สายการบินเยติแอร์ไลน์ซื้อผ่าน Agoda สามพัน สามพันยี่สิบ บาทประมาณนี้นะ ก็ เดินไปถามที่เคาน์เตอร์แป๊บเดียวเสียเก้าอี้ไปแล้ว ก็เลยได้ต้องต้องนั่งพื้น <laughs> น่าสงสารมาก โอ้ยฉันหิวข้าว น้ำก็ไม่ได้กิน ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย Thank you.
ได้ที่นั่ง ห้าดี นะ ร้านขายของกิน มันอยู่ข้างในทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวขอแลกตังค์ก่อน โอเค thank you โอ้ รวยมาก very rich เลย โคตรเยอะ <laughs> นี่แค่ร้อยดอลนะ ทำไมมีแต่ no sugar ล่ะ ฮะ กินสไปซ์ดีไหม เฮ้ย มีชานมด้วยแฮะ มีผลไม้ด้วยแฮะ ไงน้ำโค้ก สองร้อยรูปี ก็สองร้อยรูปีหารสี่มันเท่าไหร่อ่ะ อืม นี่ห้าสิบนะ thank you เดี๋ยวรอไก่ ไก่อีกสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำในสนามบินนะ ดู ห้องน้ำมี มีชักโครกนะ แต่ดู มีที่ฉีดจ้า มีที่ฉีดตูด แล้วก็ฝั่งนี้เป็นยองยองจีนสไตล์นะ ด้านนี้เป็นยองยอง ด้านนี้เป็นส้วมนะ อันนี้พอดี นี่เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะ ล้อมรอบสนามบินเท่มาก ดูดิ เป็นเขาทั้งหมดเลยอะเยอะมาก นามาสเต เป็นเครื่องบินแบบสองสองนะ
दिनुहुन अनुरोध गर्दछौँ। धन्यवाद। Ladies and gentlemen, the demonstration has just been completed, so
รู้แล้ว
आपतकालीन ढोका खोल्ने जस्ता कार्यहरू निषेधित छन्।
ทำไมเขาถึงให้ลูกอมมา
विमानमा झैझगडा गर्ने, हिंसात्मक आचरण देखाउने, झुटो सूचना दिए।
หูอื้อมาก ขอย้ายที่นั่งมานั่งริมหน้าต่างนะ ข้างหน้าไม่มีคนพอดี สรุปก็มองไม่เห็นวิวอะไรเหมือนเดิม เมฆเยอะ ก็มีขนมแล้วก็น้ำแอปเปิลสามพัน delay หนึ่งชั่วโมง ฉ่ำเวอร์ รอจนเหงือกแห้ง แต่น้ำแอปเปิลน่ากินนะ วัดอยู่ตรงนี้เลย
Thank you. बाटो अघि आफ्ना सम्पूर्ण सामानहरू जाँच गरिदिनु हुन अनुरोध गर्दछौँ। यति एयरलाइन्सको उडान सम्बन्धी जानकारीको लागि कृपया with Yeti Airlines अवश्य।
ฝนมันตกมันก็เลยดีเลยนะทุกคนเห็นไหมถนนเปียก ค่ำแล้วต้องรีบไปโรงแรมก่อนนะ ตอนนี้ หกโมงครึ่ง โปคารา ไม่ต้องนั่งรถนะเดินมาได้เลย ไม่ถึงของเราหรอกมั้ง ได้กระเป๋าแล้วเร็วเหมือนกันนะเร็วเลยอ่ะได้แป๊บเดียวได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปหาดิวรถก่อน ไม่มีรถเลย ตรงนู้น แล้วตรงนี้ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ ทุกคนเราใส่เสื้อกันฝนแล้วนะ เราจะไปมอเตอร์ไซค์ <laughs> โปคาราวันแรกฝนตกแล้วครับ นี่นะ รถของเราจะกลายเป็นมอเตอร์ไซค์ ห้าร้อยรูปี ไปเลยค่ะพี่ มันมืดแล้วอ่ะไม่อยากรอรถอ่ะไม่อยากกลับค่ำ ก็เลยนั่งมอเตอร์ไซค์ ฝนก็ตก ค่ะ ได้ทดสอบเสื้อกันฝนแล้ว ข้างในไม่เปียกนะ เนี่ยข้างในไม่เปียกกระเป๋ากระเป๋าไม่เปียก ก็คุมมา <laughs> ห้าร้อยรูปี ไม่อยากรอแท็กซี่เป็นไงล่ะห้าร้อยรูปีผมเปียกเลย เป็นลูกหมาตกน้ำเวอร์ น้องทิ้งเราอีกแล้ว น้องทิ้งเราให้อยู่หน้าห้องบอกว่าเอากุญแจมาผิดอันกูปวดหัวมาก น้องคะ น้องเอากุญแจมาผิดห้อง โอ้ยก็ว่าไปเปิดไม่ได้เยอะคนละประตูคนละหมายเลขเลยไปจ่ายตังมาแล้วหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบรูปี หารสี่นะมันตก ตกสามร้อยกว่าบาทนี่แหละเออเดี๋ยวไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงก็เป็นทางเข้ามานะ อยู่ชั้นสองนะ เนี่ยเตียง เออก็นุ่มอยู่นะ แล้วก็มีโต๊ะให้ นั่งเล่นแล้วก็มี มีฝักบัวด้วยนะเนี่ย แต่ว่า ถังน้ำคืออะไรคะ เออสะอาดสะอ้านอยู่ และที่เลือกห้องนี้เลยอ่ะ เพราะมันมีกระจกใหญ่นะ อันนี้กระจกใหญ่ แล้วก็ มีระเบียงออกไป ข้างนอก สุดท้ายก็มาถึงที่พักจนได้นะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เอาของมาเช็คดูว่ามันเปียกไหม สรุปก็ไม่ได้เปียกนะ เฮ้ยแล้วก็เนี่ยบริษัท บริษัทเดินป่าติดต่อมาแล้ว คือเราอะ request เขาไปว่าเราอะมาคนเดียว เราไม่อยากได้ไกด์เราอยากได้แค่ลูกหาบเขาก็เลยบอกว่าโอเคได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะหาลูกหาบเอ่อทำหน้าที่เป็นไกด์ให้คุณไปในตัวเลยวันละยี่สิบดอลลาร์แล้วก็โอเค แต่เราอะมีเวลาเดินป่าแค่สามวันนะคุณ คือเรามาหกวันห้าคืนใช่ไหมเราก็อยากจะไปเที่ยวกาฐมาณฑุด้วย เราก็เลยบอกเขาว่าแค่สามวันเขาบอกได้เดี๋ยวฉันจะไปฉันจะไปเริ่มพาคุณเดินที่ดุลาลี่ ซึ่งดุลาลี่อ่ะมันไม่มีรถบัสอะไรไป เราต้องเหมารถจิ๊บไปนะทุกคน ซึ่งอยู่ที่หกสิบดอลลาร์ เราก็เลยต่อเขาว่าอุ้ยพี่แพงไปอ่ะหกสิบดอลลาร์สองพันกว่าบาทเลยนะคนเดียวอ่ะ เราก็เลยต่อเขาไปห้าสิบดอลลาร์ได้ไหม เขาบอกว่าโอเคห้าสิบดอลลาร์ มีปัญหาฉันจะพาคุณไป แล้วเนี่ยตอนที่จะขึ้นเครื่องเมื่อกี้ นางไลน์มานาง WhatsApp มาเนี่ย ว่าถนนที่ดุลาลี่มันตัดขาด คืออะไรคะ ถนนถนนมันซ่อมบำรุงอยู่ ฉันเลยจะต้องหาเส้นทางอื่น ที่ใกล้เคียงกับดุลาลี่ให้คุณ แล้วก็หาไปแล้วก็กลับมาบอกว่า เธอ ฉันหารถให้เธอได้แล้ว แต่ว่าจะไปส่งเธอที่คาลิมาตี้นะ เอาห้าสิบดอลลาร์เหมือนเดิม เออเตรียมตัวให้พร้อมนะเจ็ดโมงเช้าฉันจะมารับเธอแล้วบอกว่าโอเค ฉันเนี่ยฉันถึงโพคาราแล้ว รีบมารับฉันเลยนะ <laughs> see you tomorrow เลย แล้วนางก็ให้เบอร์เนี่ย เบอร์เนี่ย เบอร์ลูกหาบมา ก็ ค่าลูกหาบ สามวันใช่ไหมตีไปสามวันหกสิบเดี๋ยวจะให้นางเจ็ดสิบนั่นแหละเป็นค่าทิปด้วยเนาะก็แต่ถ้าจริงๆ ถ้าไม่ไหวจริงๆ เราก็ต้องต้องอยู่อีกคืนนึงนะทุกคนเพราะว่าเราอะ ไม่เคยเดินป่าแบบค้างคืนแบบไกลๆแบบนี้มาก่อนอะเราก็เลยจะต้องเผื่อวันไว้ด้วยเนาะเผื่อเกิดอุบิเหตุว่าเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะนอนพักอีกคืนนึงเราก็เลยต้องว่าตีไปเป็นสี่วันอย่างเงี้ยเออแล้วก็ค่ารถก็นั่นแหละเรามาคนเดียว จริงๆอะมันมี private group นะเหมือนมันเป็น join group ไม่ใช่ private group มันเป็น join group อะประมาณรวมเบ็ดเสร็จเลยอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสองดอลลาร์นะแต่เราอะรู้สึกว่า เราไม่อยากไปเป็นภาระของคนในกลุ่ม <laughs> เราไม่อยากเป็นภาระคนกลุ่มเผื่อเขาเดินไปแล้วเขาต้องมารอเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเรามาครั้งแรกเราก็แบบว่าเออมาคนเดียว แล้วก็ให้เขาดูแลไปเลยดีกว่า ให้ลูกหาบแบกกระเป๋าให้เราแล้วเราก็ตั้งสมาธิกับเราในการเดินอืมจะได้ไม่เราไม่แบบกดดันน่ะมันกดดันน่ะเออเวลาเดินไปทำงานในดอนเมืองอ่ะ ก็ยังเดินช้าเลยอ่ะเพื่อนเขาเดินไปนู่นแล้วน้องเดินไปนู่นน้องพี่จูนแบบเร็วๆโอ๊ยฉันเหนื่อยอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไม่อยากเป็นภาระคนอื่นนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าต้องออกกำลังกายมาก่อนใช่ไหม เราก็สองเดือนมาเนี้ยเราก็เดินนะ เดินวันละแปดกิโลทุกคน เราทำงานที่สนามบินดอนเมืองใช่ไหมออฟฟิศเราจนสุด terminal นะมันประมาณไปกลับประมาณแปดกิโลนะ เราก็พยายามเดินตอนเที่ยงทุกวัน เดินให้บ่อยที่สุด แต่จะติดอยู่อย่างเดียวคือบันไดนี่แหละ บันไดเป็นอะไรที่แบบโหดสำหรับเราสำหรับเรามาก เพราะว่าตอนที่เราไปหวงหลงอะ <laughs> เราได้แบบรู้ซึ้งถึงการแบบปวดเข่าแบบสุดๆอะ เลยจะต้องมีที่ support เข่ามาด้วยนะทริปนี้ แล้วก็ยานงยานวดยาคลายเส้นอะไรต้องเอามาแบบจัดเต็มมากๆเลยอะ โอ้ยตื่นเต้นแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมารับเราพรุ่งนี้อะเดี๋ยวยังไงต้องรีบไปนอนก่อนนะ <laughs> ง่วงแล้วว่า ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวออกไปกินข้าวข้างล่างนี่แหละมีร้านอาหารนะ แล้วก็ขึ้นมาอาจจะลงไปซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆพวกขนมอะไรอย่างเงี้ย หรือจะลงไปดูด้วยไปกันไหมไปไป ห้องเรานะ เขาบอกมาที่นี่ต้องลองกินโมโม่ใช่ไหม โมโม่เหมือนเกี๊ยว แต่ก็เห็นนะขายทุกร้านเลยแหละ แต่เราขอเดินเล่นก่อน คนก็เดินเยอะนะ ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบ แต่ที่นี่มีร้าน tattoo เยอะมากเลยนะ ข้างห้องเราก็ยังเปิดเป็นร้าน tattoo เลยอะ เห็นนั่งสักกันอยู่ แต่เป็นฝรั่งนะมาสัก นี่อยู่ข้างห้องเลยนะ ข้างๆโรงแรมเราเลย ทุกคน อันนี้คือนาน butter นะ คือแบบหอมเนยมากๆเลย ตั้งแต่เขาทำแบบกลิ่นออกแบบหอมมากๆอะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็น curry chicken นะ ซึ่งเป็น น่าจะมัสมั่นไก่ เราน่าจะกินได้นะอันเนี้ย เออ เดี๋ยวลองชิมดูนะ คือหอมแป้งมาก ตั้งแต่เขาแบบ ทำอยู่ข้างหลังเนี่ย อืม งั้นจะกินให้หมดนี้เลยนะ เขาให้มาตั้งเยอะ <laughs> กินได้ประมาณครอบครัวหนึ่งอะ ที่นี่เขาชอบกินถั่วกันเนาะ แล้วนี่มีเบียร์ด้วยนะ นี่มีเบียร์ด้วย อยากกินอะ อยากกินเบียร์ มีไฮเนเก้นด้วยอะ หรือเรากลับมาเราค่อยกิน กลับมาก่อนค่อยกินดีกว่า เดี๋ยวท้องเสียพรุ่งนี้ เฮ้ย มีซัมยังด้วยแฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยชอบกินถั่วกันมากเลยอะ ถั่วเนี่ยสามร้อยอันนี้ลูกเกด นี่ Energy Bar เหรอ โปรตีนบาร์ เอาไปไหม เอาโปรตีนบาร์ไปไหมเดี๋ยวเรามีกล้วยอยู่นะ เดี๋ยวซื้อไปสักอันหนึ่ง ช็อกโกแลตบราวนี่ สงสัยตรงนี้มันจะเป็นผับแน่เลยอะ เนี่ยตรงเนี้ย Lakeside Center โอ้ยหนาวแล้วว่ะ ฉันรีบกลับดีกว่า